วัสดีมิตรหมอแคนแฟนลำเพลินนะครับนี่ครับ กะ อีหลากะแจกสติกเกอร์นะครับ ที่ผมเฮ็ดมาให้
อันแปะสติ๊กเกอร์ให้แล้วอันใส่สติ๊กเกอร์ให้แน่เด้อจ้ะ
มื้อนั้นน้องสี่พัน สี่พันกว่าดวงนะครับ เอ้ยบ่แม่นสี่ร้อยกว่าดวงพี่น้อง
แบ่งปัน
น้องแปะให้เลยครับ หลังโทรศัพท์ทุกคนนะครับผม
ใครได้
ที่มาขอ
มีแต่เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
เนี่ย
ทับลิเวอร์พูลเลย อันนั้นจ่าฝูงเหมือนกันค่ะจ่าฝูงแดนใต้ โอ้ไก่จิครบคอลเลกชันแล้วก็มา เอ้า ไปมาขายเจ้าของน้ำมูติ เอาว่ากระเป๋าติด
ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ปิดตรงกล้องเลยลูกปิดตรงกล้องเลยทางหน้ากล้องเลย
นี่นะครับพี่น้อง นี่ละกะมีสินค้ามาขายครับเด้อเย็นนี้ มาลอยถ่ายคลิปจักหน่อยให้มันพอแปดนาทีนะ อุ้ยฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย กินข้าวกินน้ำหรือเปล่า นี่นะครับอีหลากลับมาล้อ ซ้อมนะครับพี่น้องด้วยสปิริตนะครับผม เสียงน้องกะมาเต็มร้อยแล้วครับ กับผู้ใดที่ยังไม่ได้เขากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเขากลุ่มปิดเด้อครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ ทักไปที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าว่ากันไหมสวัสดีครับ นี่แหละพี่น้องหลังจากยีลา check sound มาแล้วนะครับผมกะ สุดยอดนะครับเป็นบทเพลงที่โอ้โหผมเชื่อว่าผู้ใดได้ฟังน้ำตาไหลแท้แน่นอนผมละไหลไปแล้ว
พ่อท็อปสวัสดีพ่อพ่อการนะครับ พ่อท็อปสวัสดีครับขอบคุณเลี้ยงน้ำทั้งวงนะครับ เอ้าเมื่อวานนี้แกให้รางวัลน่ะเด็กกินได้ยัง
นั่น
ฝากว่ามาหาแล้วมา
พี่นุ่นอุ๊บยิบนะนี่
ฝากว่ามาหาฝากว่ามาหา
งานอุ๊บยิบคนเฮานี่ขั้นเป็นผัวเมียกันต้องจริงใจต่อกัน
ตอนเย็นเสียงมาเกือบแปดสิบเก้าสิบแมนครับแน่นอนมาแน่นอนครับ แค่นี้กัดมาแบบสุดยอดแล้วครับพี่น้อง
ถ่ายไม่ได้ดิ
เพราะสื่อเขาก็ซักเพราะประสันสื่อเขาก็ไหน
โอ้ยตัวครับตัวตัว
ไปตลาดเพราะประสัน
ตัวครับตัว
กูอยู่ในห้องปอดเรื่องกูเนี่ยเลย
ผู้ซักนี่ยังเนี่ย
นี่ล่ะ
ขีดเท้ามากคือเด่น เพียงใส่ขีดเท้า
พ่อประธานครูน้อยนะครับผมเพิ่นได้แจกสติกเกอร์นะครับผม เนี่ยพี่น้องแจกสติกเกอร์ เจ โอ Official YouTuber กับอุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับให้พี่บิ๊กจอนนะครับผม
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ จอน จอนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ดีครับ
เนี่ยครับ อ่ะติดติดติดเลยเนี่ย ไม่ได้ เฮ้ย ติดทับลิเวอร์พูลไปเลยนั่นแหละ เนี่ยครับ จากใจคนที่รักลิเวอร์พูลนะครับพอมาอยู่กับหมอลำนะครับ นี่พี่น้องโอ้แน่นอน เนี่ยครับ เนี่ยได้ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม น้องอิงน้องอิง จะติดตรงไหนครับเนี่ย อ๋อเนี่ย สุดยอดนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ มาพี่น้อง
จากผมได้ไงผมรู้จักคุณ
ครับผม
ขอบคุณครับ
อืมเพราะ
ต้องเบาจุเจลทูนะครับ
เนี่ยครับเพื่อนก็
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ขอบคุณพอมา
ต้องเป็นผู้ที่แบบมากบารมีเพราะว่าเสกจากอุ๋งอิ๋งแล้วเด้อ
โอเคเรียบร้อย
เสกเลยเด้อ
มาเลยครับมาเลย
เนี่ยครับ
ติดมองไหนค่ะอนุญาตให้ติดมองไหนค่ะหัวทั้งหลังหรือทั้งหน้าทั้งข้าง
ประธานกับประธานนะครับ ครับ
พ่ออยู่ปั๊มใดเฮ็ดจังได
ฮะ
พ่ออยู่ปั๊มใด
ทักกันเด้อ
พักได้
ทักเลย
เฮ็ดอย่างอื่น
ประธาน เจ โอ วันครับ
ปวนโป่ง
ครับ
สติ๊กเกอร์ครับผม
ปวนพ่ออยู่ปั๊มใด
เนี่ยครับ
ขอบคุณครับ ผู้หน่อยผู้โชคบานเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาคือว่าให้ได้เกลวันนี่นะ
ประธาน เจ โอ ทู
ท้าย มอบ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 เดี๋ยวจะขอรูปนะครับ ประธานกับประธานนะครับผม หนึ่ง สอง หนึ่งสองสามครับผมเนี่ยครับผมขอบคุณครับ นี่ครับประธานกับประธานครับมอบของที่ระลึกให้กันนะครับผม กับผู้ใดที่ยังไม่ได้นะครับผม
เจ โอ นี่ไงทีม เจ โอ ไปเลย
เนี่ยครับ
ได้แล้วต้องได้แล้วต้องติดรถนะครับ ถ้าไม่ติดแล้วผมปรับ ร้อยเท่านะครับ
อันนี้
ต้อง
ต้องส่งการบ้าน อันนี้บอกวิธีแน่ติดตรงไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยมาแล้วครับ
ถ้าติดติดบ่งามกับบ่งาม แม่นต้องเร่งมุมให้ดี
ยามหันหัน เดี๋ยวนะ
อวยอวย
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
ๆแล้วอย่าส่ง
เดี๋ยวนะครับหนึ่ง สองสาม ขอบคุณครับ
ได้มารับกับมือเพื่อนไม่ให้นะ
ไม่ได้เลยเนี่ยมีจำนวนจำกัดได้นี่เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น
ใครมานั่งขวางเนี่ย
เอาอันนี้อันนี้ของใครครับเนี่ย
อือ
ของใคร
เอ้ยของไผ่ มันรู้แล้ว
ให้ให้ให้เราใช้
มันมีตั้งไหนขึ้นได้แล้ว
บ่ได้ เอาอีหลี
เอาเหรอ
อันนี้ได้แต่ของเขา
เอาได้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 
ท่านค่าตาอันนี้
แสดงว่าขาดสีได้เลย
อืมติดสองอันเลย
ก็ได้เอา
เดี๋ยวก็ล้นอีกเดี๋ยวก็ล้นอีก
ของแท้ของแท้
ฝากไปเนี่ย
ฝากหยัง มาได้ฝากมาได้เสียเสียลิฟต์เด้
เสียเรียบ
ได้เห็นไหม
ร้านสาวผมนี่
ร้านลุงน้อย
ร้านจริงๆนะครับ
เนี่ยคือนั่งหันหลังให้กล้อง หันหน้าให้กล้องเนี้ย ฮัลโหลหันหน้าให้กล้องเนี้ย
ดากงามเขาก็อ้างดาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงถือถือถือไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าใจเย็นเย็นๆอย่าอย่าหันใจเด้อหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
แม่มาบอกว่าจะหันใจ
อย่าหันใจ
แมวล่า ค่ะลุกเลยค่ะแมวล่าจะมาแล้วค่ะคุณพ่อ
อ๋อแมวล่าแมวล่าแมวล่าผมบ่ได้ไล่ได้มั้ยเนี่ย ดูดิเพราะว่าที่แรกอะว่ามันจะได้ได้
เนี่ย
บ่ได้นอน
ได้ครับ
เดี๋ยวแสดงด้วย
มาแล้วก็สิครับบอกให้เนาะก็คือจุกตาแกก็จะเพิ่นมาก
สั่งแล้วครับสั่งรีบออกเลยครับรีบออกเลย
นี่เนาะพี่น้องครับผม
เซ็นนักร้องที่รักที่รักเซ็นนักร้องลงไปก่อนได้ไหม
นี่ครับพี่น้องก็เป็นทีมงาน เจ โอ วัน เจ โอ ทู นะครับพอประธานน้อยก็ได้มอบ
นักร้องให้ขึ้นมานะคะ อ่ะลงไปบันไดขั้นสุดท้ายตรงนั้น
พอประธานคุณน้อยนะครับก็ได้มอบอ่าสติกเกอร์นะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ เป็นชื่อรัตนาพร เพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็อ่า เจ โอ Official นะครับผม ครับพอคุณน้อยได้ได้เฮ็ดมามอบให้นะครับผมจำนวนหนึ่งนะพี่น้อง